นอนน้อย นอนไม่ค่อยหลับตื่นกลางดึกบ่อย เครียด panic สะสม กินแมกนีเซียมช่วยได้ไหมคะ ต้องบอกเลยนะครับว่าแร่ธาตุแมกนีเซียมตัวนี้ช่วยได้อย่างแน่นอนครับ แต่เราต้องกินให้ถูกเพราะแมกนีเซียมมีหลายรูปแบบมีหลายฟอร์ม สิ่งแรกเลยนะครับ เราต้องกินรูปแบบที่เป็น organic form เท่านั้น และแมกนีเซียมนะครับที่จะช่วยเรื่องสมอง ช่วยเรื่องผ่อนคลาย ช่วยเรื่องการสร้างสารสื่อประสาทตัวกาบาแล้วทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยดีขึ้นลึกขึ้นนอนแบบมีคุณภาพ นั่นก็คือแมกนีเซียม bisglycinate เพราะมันมีงานวิจัยนะครับว่าสามารถช่วยลดอาการวิตกกังวล ช่วยเพิ่มการผ่อนคลาย ช่วยลดอาการซึมเศร้า ช่วยเรื่องการนอนหลับให้ดีขึ้นภายใน เจ็ด วัน และยังเหมาะมากๆนะครับกับคนที่ต้องใช้ความคิดต้องการเรียนรู้ความจำทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับจากตัวแมกนีเซียม bisglycinate แต่เพื่อทำให้ดีขึ้นไปอีกเราจะต้องทานแมกนีเซียมรูปแบบอื่นเสริมเข้าไปด้วยเรื่องของการนอนไม่ค่อยหลับนอนน้อยตื่นกลางดึกบ่อยเครียดสะสม panic ซึมเศร้า สาม รูปแบบที่ผมแนะนำครับ นั่นก็คือแมกนีเซียม bisglycinate ดีที่สุดครับตัวนี้และตัวที่สองครับแมกนีเซียม malate และแมกนีเซียมซิเตรตแต่ผมเน้นต้องเป็นรูปแบบ organic form เท่านั้นครับและทั้ง สาม รูปแบบนี้สามารถหาได้จากใน Mag ไฟ by เภสัชกร X ครับ
โปรสุดคุ้มเมื่อซื้อเซ็ตสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่อง ราคา สองพันเจ็ดสิบ บาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักแชทปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลย ส่งด่วน ส่งฟรี ส่งตรงจากบริษัททุกออเดอร์